วัสดีค่ะ พามาเบิ่งวิธีการห่อนทรายนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นทราย ละเอียดเป็นต้องไปห่อนก่อนเด้อจ้ะ ไปห่อนอยู่ทางพุ่นเนาะ กำลังตักทรายใส่เตรียมที่จะห่อนนะจ๊ะ ก็ไปเบิ่งกันเลยนะคะเนาะว่าเพิ่นสิห่อนจั่งใดเนาะหลายคนก็สิบ่รู้วิธีการห่อนทรายนะคะ ตอนนี้คือว่าช่างเพิ่นเฮ็ดบ้านเพิ่นก็สิ ห่อนทรายใส่น้ำเนาะค่ะ ก็เป็นวิธีการของเพิ่นเนาะ หลายคนก็สิบ่รู้แต่ว่าหลายคนก็อาจสิรู้แล้วเนาะ ก็เลยพามาเบิ่งเนาะค่ะ นี่คือว่าเพิ่นกำลังห่อนเนาะจ้ะ ห่อนเอาทรายละเอียดเพื่อที่จะไปฉาบปูนเนาะค่ะ
โอ้สิได้ไปหล่อนท้องภาคเหนือได้พี่ใหญ่เอ้ยบัดนี้ ย่านทั่วภาคเหนือตกงานอยู่
ข่อยไปอยู่คอบ้างข่อยได้ห่อนทรายเอง
พอท้องนี่แม่
หัวท้องในทรายบ่ <laughs>
เดี๋ยวว่าฉันดูมาจาก
เออมาดูมาจากได้อันน่ะอืม
นู้นจากสีเอออย่าพอใจเด้อยู่บ้านนี่ โอ้ยต้นประกาศฮอน
อ๋อ <laughs> ตอนนั้นท้องใหญ่ได้ว่าติล่ะ
เห็นไปฮอนใส่บ่ไปฮอน
เออ
คือผู้มวลวะ โอ้ไม่ต้องดอก โอ้ยลูกผู้เดียวอะไรดอก
ก็สิห่อนทรายจนกว่ามันสิเต็มกระบะเนาะค่ะ ก็ห่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันสิเต็มแล้วเพิ่นก็จั่งสิ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปของเพิ่นเนาะค่ะ
อยู่ในเตียงนี่ล่ะของแข็ง
เที่ยงหรอ
อืม ความลูกนอนก็ร้องเพลงไปนำบ่
โยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเม บนบ่
อืม
นี่น้ำท่วมทุ่ง
อืม
น้ำท่วมทุ่งเนาะ
คนบ่เคยมี
ผักบุ้งโหลงเหลง
คนบ่เคยมีลูกก็บ่ฮู้
จังหวะบ่คือเลี้ยงเลย
คนบ่เคยมีลูกเด้นี่
มีลูกก็บ่เคยดูแล
จ้างฮอนซ้ายซื้อเบิด500แล้ว มันคือของเวท แล้วเหลือบักอย่างหลาย
คนหอนมันหอนคักปวดบ่
ย่านบ่พอเด้สั่งเขาฮอนอัน
ฮ้อนเผื่อไว้เลยว่าติ
เออ10
ไปจ้างของแขกไปหอนเนาะ
15กะบะฮอนอยู่สองมือแล้วล่ะ เอามือครึ่ง มันมือหนึ่งได้10มือสองอีก ห้า
เดินนำลงสิไปหาเอาซ้ายมาไว้ดอก มาขายพวกเขาก่อสร้าง
อันนี้ก็คือเต็มแล้วนะคะ เพิ่นก็สิตักน้ำออกเนาะ ตักน้ำออกจนเหลือแต่ทรายเนาะค่ะ ตักน้ำออกจนเบิดเลยเนาะค่ะ ก็จะได้ทรายที่เพิ่นห่อนออกมาเนาะ ก็ท่าเบิ่งเนาะค่ะ
เรา สร้างเนื้อแล้ววัดประตูเหรอ
ตักน้ำออกจนเบิดแล้วก็ จั่งสิตักทรายออกใส่รถเข็นเนาะค่ะ อันนี้คือว่าตักน้ำออกให้จนเบิดเลยเด้อค่ะ
ที่เดินไปเสื่อมแข็งไว้
จนบ่เหลือน้ำเลยเนาะ เสร็จแล้วก็สิมาตักใส่รถเข็นเนาะค่ะ ตักใส่รถเข็นขึ้นให้เบิดเนาะค่ะ เพื่อที่จะ ห่อนทรายรอบต่อไปเนาะค่ะ ก็จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลก์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า